ปลานี้
เอา
ฮะ นี่เดียว
ไม่เหลือ
ไม่ไหนอะ
ละ
นี่เดียว
เออสองหน่วยมัน
เออ
ได้
เด็ดได้ละ เครื่องดับ
เครื่องมันดับ
เออ อ๋อเราบอกนาวใส่ใส่
ใส่นั่นแหละ
โอเค ใส่ในถุง
เออ สมัครคำ อ๋อ เป็น
คิด คิด คิดตรงคิดตรงเนี่ย ฝนตก
หม้องนี้เทเอาบ่
เนี่ยมันเป็นรถผักลงตัวนี้ มันผักหนาบ้านต่ำกว่าพื้นเฮือนเลยลดลง เลยบ่ได้เอาแบบใส่เอาเนี่ย เขียนแค่
ก่อนอะไร
เอาแล้ว
โอ้ย โอ้ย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 
ไปห้องติมนะ
บ่รู้
ห้องคือบ่ห้อง ตามไปนี้ห้องไปเล่นที่สุด
ห้องติม
เนื้อห้องติม
อืม เด้
มันเรียกของไอติมก็แพงนะ เอาคือเฮ็ดหน้าบูดจั่งซั้น การซอยออกเงินให้ ว่าห้องไอติมกับแม่ซั่นก็หน้าบูดที่นี่ใส่ มันไม่เงินเลย
แต่ดินมันนุ่ม ทำไมดินมันนุ่มแท้ โอ้
ต้องแบบสายยางมาตรงใส่ละแป้งถูหมดแล้วมันจะออกเป็น
เจ้าเมื่อแล้ว
เนื้อละ เดินกับมา เขาแบบอ้อมอ้อมรอบบรรยากาศ ปูนมาเท เทมือ เทมันมาเขาตีแบบแล้วล่ะมันจะปูนมา ไม่ใช่หนาทุกครั้ง มันบริษัทของไหลลงเรื่อย
เพราะว่าเนี่ยเพราะว่าเขาเจ้าเอาอหย่างก็มายองก็
ๆเดี๋ยวจับผู้ใหม่เป็นก้อนก้อนเด้ปาดเพียงนั่นละหันปูนที่มูลที่มันเพียงก้อนนั่นละ หมุนเชือกจับระดับ ไปขั้นเทพื้นมันปั๊บมันจะเพียงกันเบิดเลยน่ะ แต่ว่าเฮาหารกันเนี่ยมันได้สี่ต้นเบ้าหาต้น สี่ต้นแล้วใส่ออกมาแต่ว่าเรียงตรงมาใส่
มันต้องเป็นสี่อยู่แล้ว อันนั้นมัน อันนี้มันหาย้อนมันวักของน้ำใช่
8 เมตรมันฮอดซื้อโกข้อนี่พอดีนี่
อืม
เดี๋ยวของละ4 เมตรของ8 เมตรซื้อโกข้อนี้
อืม
มาที่ทั้งมันจะออกมา8 เมตรเพื่อเรา เขาก็จะใส่อีก
แต่
สี่ต้นหลังบ้านเบียดตรงนี้ เดี๋ยวมันจะออกเนี่ย ตัวนี้เทสร้างเทปูนไว้แล้ว
มันของน้ำมัน
บอคือหมายความว่าเขา ไปแต่ว่าท่านเนี่ยเขายกขึ้นแบบต้นเขาเทต้นของน้ำ เทต้นนั้น เทหาต้นไปเลย วันนี้ทางนี้ สายที่เขาชอบ ทางนี้มันแดดมันต้องนวลต้นประมาณนี้แบบใส่แบบปูซื้อแค่วันนี้ ก็ นี่คือแดดลงพร้อมเป็นเทือบอยู่นี่ถ้าไหลลงไหลลงทางนี้เจ็ดเป็นแถวหลัก